วันนี้มีโอกาสอยู่ที่โคกหนองนาจนค่ำนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายบรรยากาศ สวยๆงามๆของท้องฟ้า กับต้นข้าว นะครับบริเวณที่อยู่รอบๆแปลงโคกหนองนาโมเดลของผมเองนะครับวันนี้มาปลูกต้นไม้นะครับต้นพะยูงต้น ยางนานะครับกว่า กว่าสี่ห้าสิบต้นนะ นี่คือบรรยากาศในช่วงพลบค่ำนะครับ เลยมาหน่อยก็เป็น ต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่อยู่ริมสระ แปลงผมก็ค่อนข้างสวยครับจะมีสระ เก่าอยู่สระหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลอกสระนี้ให้มันใหญ่ แล้วก็เอาปลามาเลี้ยง แล้วก็จะเปิดขายบัตร ขายฟิชชิ่ง นะครับขายบัตร มีที่นั่งตกปลา แล้วก็มี อาหารให้ คนที่มาตกปลาได้ทานได้ดื่ม นะครับมีเบียร์เย็นๆมีกาแฟ มี หม้อ นะครับมีหม้อมีเตาให้นั่งย่างนั่ง ต้มกินข้างสระ จะขยายสระนี้ให้ใหญ่ นะครับ ขยายมาทางนี้ ทางนี้อีก ใหญ่ กว่านี้อีกเท่าตัวครับ จะเลี้ยงปลาทุกชนิดเลย นะครับ จะเปิดขายบัตร แน่นอนครับปีหน้ารอชม นะครับในนี้ก็จะมี ที่พักหรือท่านใดมีเต็นท์ก็เอาเต็นท์มานอน นะครับอาจจะมานอน ปาร์ตี้เขาดาวที่นี่ก็ได้นะครับดูบรรยากาศช่วงเย็นสวยมากครับ มีต้นไม้ ต้นแต้ อยู่ในโคก ถ้าทางบ้านหมู่บ้านช้าง เขาก็จะมีต้น อะไรต้นเขาเรียกต้นอะไรต้น ที่เขาถ่ายคู่กับช้างสวยๆต้นช้ำชาหรือต้นอะไรนี่แหละ นะครับ เขาโชว์อยู่ต้นนั้นต้นเดียวกับช้าง นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ โคกหนองนานะครับของผมเอง ก็พยายามที่จะปลูกต้นไม้เรื่อยๆนะครับต้นไม้ก็ เขาบริจาคให้มาเรามาปลูก ต้นมะพร้าวบ้าง ทางก็ปลูกตะไคร้ ริมฝั่งนู้นก็ปลูกหมดแล้วครับปลูก ตอนนี้รอบแล้วครับ ต้นพะยูงต้น ยางนานะผมปลูกรอบแล้ว วันนี้ทั้งวันเลย จัดเต็มเลยครับวันนี้ นี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย ตรงนี้ผมจะทำเป็น ข้างล่างก็จะเป็นที่นั่ง ข้างบน จะทำบันไดขึ้น ทำเป็นบันไดขึ้นไปขึ้นไป มีที่นั่งอยู่ข้างบน แล้วก็ ตรงข้างล่างนี้ก็จะใส่ เชือกร้อยเป็นชิงช้า นั่งชิงช้า โยกเยกโยกเยกอันนี้ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเปลธรรมชาตินะครับ ยังมีอยู่แล้วนะครับเป็นเปลธรรมชาติเถาวัลย์ นะครับ ขออนุญาตท้ายขอใช้เท้านะครับนี่ ผมได้นั่งต้องนั่งเล่นแล้วครับนี่มันสามารถนั่งเล่นได้เลยนี่โยกได้เลย นะครับ สุดยอดมาก บรรยากาศ ธรรมชาติสร้างไว้แล้ว เราก็เก็บมันเอาไว้ โอเคนะครับขอบคุณที่ เข้ามาชมนะครับ ต้นแต้ก็เป็นร่มเงาอย่างดีเลย